ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะอธิบายเรื่อง พระเนื้อชินตะกั่วสนิมไขนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อที่ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมสนิมจึงออกเป็นตะไคร่อย่างเดียวไม่ขึ้นสนิมแดงต่อนะครับ อาจจะเป็นรูปแบบของตะกั่ว ที่เป็นต้นแบบมาหรือว่า อาจจะเป็น เงื่อนไขปัจจัยส่วนผสมหรือสิ่งแวดล้อมก็แล้วแต่อันนี้ต้อง วิพากษ์กันต่อไปแล้วครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าพวกตะกั่วสนิมไขพวกนี้เนี่ยสนิมแดงจะมีน้อยครับมีบ้างประปรายครับแต่ว่าในวงการก็ยังเรียกพระเหล่านี้ว่าเป็นพระสนิมแดงนะครับ นะมีสีแดงประปรายบางๆนะครับเรื่อยๆแค่นั้นเองครับไม่ออกแดงจะจัดจ้านเหมือนกับพระสนิมแดงทั่วไปนะครับ ลักษณะเหล่านี้ก็เป็นลักษณะของสนิมไขนะฮะจะเห็นรักนะครับเห็นรักอยู่ อยู่ อยู่อยู่คลุมพระอยู่นะฮะแล้วใต้รักก็จะมีสนิมดันขึ้นมานะแล้วก็แตกแล้วก็ทับอยู่ข้างบนนะฮะ เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยครับเป็นลักษณะที่ว่า พระเก้เขาไม่ค่อยทำกันนะฮะ ที่จะทำให้มีรักหุ้มสนิมอยู่แล้วก็มีสนุมสนิมเกิดขึ้นมาทับอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยฮะ เรียกว่าเลยเรียกว่า ทำให้ความที่ว่าน่าจะดูยากกลายเป็นดูง่ายนะฮะเนี่ย ในยอดขุนพล ลพบุรีนะฮะเนี่ยอย่างนี้ครับ ก็ยอดขุนพล ลพบุรีนี่ก็มีหลายกลุ่มด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็ สนิมไขก็เยอะนะครับสนิมแดงก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่รักเนี่ยก็เป็นตัวสำคัญแล้วก็มีคราบกรุคราบปูนคราบ สนิมทับอยู่อย่างนี้ครับ เนี่ย แล้วก็หลังจะเป็นหลังลายผ้านะครับลายผ้านี่จะละเอียดยิบเลยนะครับลายผ้าจะละเอียดยิบลายผ้าไม่ใช่ผ้านะครับเป็นพวกเครื่องมือที่ใช้ในการกดองค์พระ เพื่อเป็นเป็นการประหยัดมวลสารหรือประหยัดโลหะในการทำพระเขากดลงไปมันก็จะแบนเป้ออกมานะครับแล้วก็ตัดออกทำให้เอาโลหะที่เหลือจากองค์นี้ไปทำองค์อื่นต่อได้ครับเพื่อเป็นการประหยัดนะฮะ เพราะนั้นไม่บางคนเข้าใจว่าเป็นเอาผ้าไปกดไม่ใช่ครับผ้ากดไม่ได้ครับโลหะกำลังหลอมละลายอยู่ผ้าไปกดก็ ไหม้หมดแล้วครับ เอ่อเป็นคำพูดเล่นเฉยๆครับ เนี่ยฮะองค์พระนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับฮะ องค์พระก็จะ พวกสนิมไขนี่สีจะไม่ค่อยเนื้อจะไม่ค่อยสวยนะเพราะจะปุดปุดบวมบวม แต่ว่าจะว่าสวยในความหมายของมวลสารก็โอเคแหละครับแต่ว่าโดยองค์พระนี่พุทธศิลป์จะเพี้ยนเลยครับเพี้ยนทั้งนั้นเลยครับเนี่ยฮะ หน้าก็จะเพี้ยนนะครับวงแขนต่างๆพุทธศิลป์ต่างๆเพี้ยนเนี่ยเป็นวงแขนลพบุรีเห็นไหมฮะ มีกำไลข้อกำไลกำไลแขนแล้วก็มีพระศอแล้วก็มีอะไรต่อมีอะไรประดับเยอะแยะนะฮะศิลปะลพบุรีต้องแบบนี้ครับเนี่ยฮะ เครื่องประดับเยอะแยะไปหมดนะฮะ นะแล้วก็ด้านหลังก็จะเห็นนะฮะ การดันขึ้นมาของสนิมขึ้นมานะนอกจากมีรอย ที่เขาเรียกว่าลายผ้าแล้วก็ยังมีรอยดันของสนิมขึ้นมาอีกนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหลากหลายแล้วก็ดันมาแล้วก็มีสนิมปูดขึ้นมาแล้วก็มีคราบกรุทับ ซ้อนขึ้นมาใช่ไหมฮะหลากหลายละเอียดละออเนี่ยครับนี่เป็นความหมายของคำว่า พระแท้ดูง่ายครับ อยากให้ดูอีกกรุหนึ่งนะครับกรุเจดีย์เจ็ดชั้นนะครับ อันนี้จะเห็นว่านี่ก็เป็นยอดขุนพลเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับเป็นลักษณะของสนิมไขดันออกมาแต่ว่าอันนี้รักเหลือน้อยแล้วครับรักเหลือน้อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของสนิมไขปูดขึ้นมาหลากชั้นนะครับไม่ใช่ว่ามีก้อนๆขาวๆแล้วก็ใช่เลยไม่ใช่ครับ แต่ละจุดนี้เป็นชั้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 นอยู่เลยฮะนี่คือตัวพิสูจน์ว่าสนิมเขาไม่ได้เกิดพร้อมกันทีเดียวนะครับ พระที่ทำเลียนแบบมานี่ส่วนใหญ่ก็จะทำสนิมมาพร้อมกันทีเดียวนะไม่รอนะครับ แต่ว่าของที่เป็นธรรมชาติเนี่ยเขาจะมีสนิมหลากชั้นหลากอายุครับซ้อนซ้อนทับกันนะฮะนะฮะแต่ก็อยู่ในกลุ่มพวกสนิมไขเหมือนกันอันนี้เฉพาะ สนิมไขนะดูด้านข้างนะฮะ การปริแยกของเนื้อเห็นไหมเป็นชั้นชั้นชั้นสวยมากครับอันนี้เขาเรียกว่าแท้ดูง่ายนะฮะลักษณะจะเป็นแบบนี้ปริแยกออกนะครับแล้วก็มีชั้นหลากหลาย หลากสีหลากนั้นแต่ว่าก็ยังอยู่ในกลุ่มสนิมไขเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับด้านข้างเห็นไหมครับ นะด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ นะแล้วพอซูมเข้าไปที่หน้าพระเห็นไหมฮะ เห็นชั้นชัดเจนนะครับมีรักเก่านะฮะดูปูดดันออกมาเกือบหมดแล้วนะแทบไม่เหลือแล้วฮะองค์นี้ นะฮะแต่ว่าสนิมไขยังอยู่ครบนะฮะอยู่ครบดีสวยสนิมไขกลายเป็นตัวงามขององค์พระไปนะครับ เนี่ยฮะด้านหลังซูมด้านหลังก็จะเห็นความหลากชั้นของสนิมไขเหมือนกัน นะครับเนี่ยฮะหลากชั้นปูดๆอย่างที่ผมบอกว่าไม่ใช่ว่าเป็นก้อนๆเนื้อเดียวไม่ใช่ครับ ก้อนหนึ่งมีหลายเนื้อครับปนกันอยู่ครับ นี่ครับ ลักษณะของสนิมไขนะครับ ลองดูนะครับพระพวกนี้ยังเป็นพระที่พอจะหาได้ทั่วไปอยู่ครับเป็นเพราะว่าเป็นพระไม่สวยมากครับ ก็เก็บไว้ศึกษาก็ดีครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ